เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
ก่อนอื่นครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับเป็นโค้ชทีมชาติกีฬากอล์ฟนะครับบางบางท่านอาจจะ ไม่รู้จักนะครับ เอฟ โปรวี เป็นใครมาจากไหนยังไงนะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าเอสมาเข้ามาในธุรกิจ The Star Richy ได้อย่างไรแล้วก็เข้ามาในครอบครัวนี้นะครับมาเป็นเศรษฐีหมื่นล้านได้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับคร่าวๆนะครับ นะก่อนอื่นก็เป็นโค้ชทีมชาติกีฬากอล์ฟครับแล้วก็ ทำธุรกิจนะครับห้างทองเยาวราชนะครับอยู่สองสาขานะครับถ้าใครจะซื้อทองก็นึกถึงโปรวีนะครับ <laughs> ก็อันนี้คือสาขาที่หนึ่งนะครับเปิดตั้งแต่ทอง สี่พันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ สามหมื่น กว่านะครับคนที่อยู่ข้างๆก็คือ คุณสุจิตานะครับก็ภรรยานะครับ อันนี้คือสาขาที่สองครับ นะฮะก็ไปเร็วๆนิดนึงครับ แล้วก็อันนี้คือ ทำอาชีพมาแล้วครับทั้งหมดยี่สิบห้าอาชีพนะฮะถ้าใครจะทำอาชีพอะไรนะครับจะเปิดร้านขายของทำร้านอาหารทำสวนอาหารอะไรนะครับมาปรึกษาโปรวีก่อนครับทุกอย่างที่ทำมานะครับคือเจ๊งไปหมดแล้วครับ เพราะว่าทุกอย่างคือต้องเอาลงเงินมาลงทุนนะครับใช่ไหมครับถ้าเราไม่คุมเองก็ทุกอย่างทุกอย่างก็คือ หายหมดเลยนะครับเพราะงั้นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะกลัวเรื่องนี้ครับคือการลงทุนก็ยิ่ง เปิดมากก็ ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นนะครับต้องขอบคุณเลยครับผู้พันธนัทนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ครับ คุณณัฐวัฒน์นะครับที่ ได้เข้ามาได้ให้โอกาสนะครับได้เปิดโอกาสได้เข้ามาในครอบครัวของ The Star Richy ครับต้องเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากครับเนี่ยฮะก็คือขอบคุณทุกท่านในครอบครัวเลยครับของ เอฟ ซี ครับ นะเมื่อก่อนก็ทำธนาคารไทยพาณิชย์ครับแล้วก็ได้เป็นแชมป์โลกเนี่ยได้ได้สร้างแชมป์โลกมาแล้วนะครับหกคนนะครับแชมป์โลกในการกีฬากอล์ฟนะครับก็สร้างแชมป์โลกมาแล้วก็สอนเด็กๆครับเยอะแยะมากมายนะฮะก็วันๆก็จะทะเลาะกับเด็กๆเนี่ยแหละครับ นะฮะ แล้วก็ได้สร้างแชมป์โลกเห็นไหมครับอายุหกขวบเองครับเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับเพราะงั้นในการที่เราจะสร้างคนหนึ่งคนให้เป็นแชมป์โลกได้เนี่ยนะครับต้องใช้จิตวิทยาใช้เรื่องของแนวความคิดในจินตนาการเยอะแยะมากมายนะครับเพราะงั้นอย่างเมื่อก่อนนี้ก็นี่คือแชมป์โลกทั้งหมดเป็นทีมชาตินะครับ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ ก็ได้แข่งขันนะครับ กอล์ฟที่อเมริกานะครับ ก็ได้อบรมโค้ชต่างๆนะครับของโทนี่โรบินในการ เรื่องของการโค้ชต่างๆแต่ตรงนั้นเนี่ยคือเราเราใช้ในการโค้ชนักกีฬาเท่านั้นเองครับไม่ได้ใช้มาถึงเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกในโลกของกีฬากอล์ฟเลยครับ ได้สร้าง สอนกอล์ฟคนตาบอดนะครับสามสิบกว่าคนครับให้ ได้ตีกอล์ฟได้นะครับก็เป็นครั้งแรกในโลกกีฬากอล์ฟเลยครับก็ได้รอยยิ้มนะเด็กๆพวกนี้คือตาบอดหมดเลยครับมองไม่เห็นเลยแต่ตีกอล์ฟได้นะตอนที่ไปครั้งแรกไปที่หาผอ.ครับผอ.ยังบอกว่าเอ๊ะโปรวีคนตาดียังตีไม่โดนเลยอะ แต่คุณจะให้คนเด็กตาบอดตีกอล์ฟได้ยังไงครับแต่เชื่อไหมครับว่าด้วยความเชื่อของเรานะครับว่าเราสามารถทำได้นะครับแล้วเราก็ทำได้จริงๆครับสามสิบกว่าคนที่ตีกอล์ฟได้หมดเลยนะครับนะฮะแล้วก็ ใช้ชีวิตตัวเองนะครับไปอยู่ที่อเมริกานะครับเกือบยี่สิบกว่าปีครับก็ไป ซื้อบ้านทำอะไรธุรกิจที่นู่นแหละครับก็ได้เป็นกรีนการ์ดนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ทิ้งกรีนการ์ดนั้นไปเลยครับนะก็อยู่ที่อเมริกานะครับถ้าใครบ้านนี้ก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่ที่บนเขานะครับ ใช้ชีวิตในการที่ ขี่นะครับเมื่อก่อนนี้ก็บิ๊กไบค์ครับใน บี เอ็ม หนึ่งพันร้อย อาร์ ที ครับเรียกว่าบิดสองร้อยห้าสิบนะครับ เหมือนกับในกลุ่มนะครับแล้วก็ เนี่ยครับในกลุ่มเพื่อนๆก็ขี่ฮาร์เลย์ครับมีฮาร์เลย์อะไรต่างๆก็สนุกสนานนะครับในการที่จะใช้ชีวิตตรงนั้นอยู่แล้วครับก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากอย่างเมื่อก่อนก็อยู่กับกลุ่มพี่แอดนี่แหละครับ เฮ้ยวีเฮ้ยไปกินข้าวที่เชียงใหม่กันนะครับก็บิดกันมาเลยครับสองร้อยห้าสิบ บิดมาที่ ที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็ใช้ ในเรื่องราวต่างๆตรงนี้เนี่ยบอกเลยเลยครับว่าทุกวันนี้นะครับยกมือท่วมหัวเลยครับว่าชีวิตมันรอดมาได้ยังไงนะครับบิดถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ขายทิ้งหมดเลยครับไม่เอาแล้วครับนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะเมื่อก่อนนี้คืออ้วนเลยครับ หนักเก้าสิบแปดโลครับอีกสองโลร้อยที่ก็บอกว่าสองโลร้อยครับอันนี้ครับ เห็นไหมฮะอ้วนเสื้อลายนี่ไหมครับตอนนั้นไปเที่ยวที่รัสเซียนะฮะก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ป่วยครับป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยครับเป็นทั้งความดันเบาหวานหัวใจเป็นหมดเลยครับกินยาเป็นกำๆเลยนะฮะแล้วก็เข้าไป รักษาไปจี้หัวใจครับหมดเงินในการรักษาตรงนี้ไป ห้าแสน บาทครับ ในการรักษาตัวเองนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับต้องขอบคุณเลยครับขอบคุณผู้ที่ให้โอกาสนะครับวันนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยครับเรียกว่า เอฟ ซี คุณณัฐวัฒน์นะครับและคุณอ้อมนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับได้ให้ผมเนี่ย ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนลดน้ำหนักนะครับได้อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนักแล้วก็ทำทำตัวเองเนี่ยเปลี่ยนจากตัวเองนะจากหนักเก้าสิบแปดโลนะครับ เปลี่ยนตัวเองเหลือเจ็ดสิบเจ็ดโล นะครับเมื่อก่อนนี้โอ้โห อ้วนมากครับแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับทำให้ธุรกิจตรงนี้เกิดขึ้นขึ้นมาเลยครับในเรื่องของอย่างนี้จึงบอกว่า ยังใช้นะครับตอนนั้นใช้ center ใช้กลุ่มนะครับคำว่า Pro Star Fit Club ด้วยซ้ำนะครับและโชคดีครับวันนี้โปรชาว อัพอัพชาวนะครับก็เปิดคำว่า Pro Star โอ้โหมันเป็นอะไรที่ เหมาะเจาะกันจริงๆนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนั้นได้ไปออกรายการของสายสวรรค์ขยันยิ่งครับตอนนั้นเข้ามาใหม่ๆนะครับกลับมาจากอเมริกาใหม่ๆนะครับนี่ครับต้องขอบคุณเลยครับที่ได้ให้โอกาสเข้ามานะครับแล้วก็เห็นการทำงานนะครับได้แรงบันดาลใจจากการทำงานของ เอฟ ซี ที่ ที่เราคิดว่าโอ้คนระดับนี้นะ มีรายได้ขนาดนี้เนี่ยที่จริงไม่ต้องทำแล้วอะครับแต่ดูครับการทำงานของ เอฟ ซี ครับ มันเป็นภาพที่แรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยขนาด เอฟ ซี อ่ะ เขามีขนาดนี้นะเขายังต้องทำอ่ะมานั่งทำงานพื้นฐานเหมือนกับทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะบอกเลยครับว่า มันทำให้เราเนี่ยเราจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นโค้ชนักกีฬาเป็นโค้ชทีมชาติเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งเลยครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการนะครับแต่เราไปใช้กับนักกีฬาครับ ไม่ได้มาใช้กับตัวเองไม่ได้มาโค้ชกับตัวเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ เรียกว่า แบ่งปันให้กับหลายๆคนนะครับเนี่ยกับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เราลดมาแล้วก็สำเร็จนะครับในธุรกิจเดิมนะครับในธุรกิจเดิมตัดสินใจทำตลาดลดน้ำหนักหนึ่งปีครับหนึ่งปีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเยอะมากครับ คือเรียกว่าทำในบริษัทเดิมนะครับหนึ่งวันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ยอดประมาณเกือบ ห้าแสน ห้าวันเนี่ยเป็นทับทิมคือยอดประมาณหนึ่งล้านบาท ด้วยตลาดลดน้ำหนักนะครับตอนนั้นนะครับเรียกว่าโอ้โห เอ่อเราใช้รูปของเราแล้วก็หุ่นของเราเนี่ยทำตลาดนะด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็มียอดธุรกิจ หนึ่งเดือนนะครับสองล้านบาท นะฮะนี่คือนี่คือตลาดใหญ่มากๆในเรื่องของ เอ่อเรื่องของการทำตลาดลดน้ำหนักนะครับแล้วก็ดีใจครับที่ เอฟ ซี นะครับได้มาทำ ProStar แล้วก็มาอยู่ใน The Star Richy เนี่ยทำเรื่องตลาดลดน้ำหนักนะครับแล้วก็นี่คือภรรยานะครับที่จริงแล้วเนี่ยก็คือ ไม่เปิดใจนะครับยังไม่เปิดใจในเรื่องของ Star Richy แต่มาเปิดใจนะครับเชื่อไหมครับไม่ใช่เป็นกาแฟด้วยไม่ใช่เรื่องของเอ่อ เอ่อเรื่องของ ProStar นะครับเปิดใจเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เขาเป็นคนที่ถ่ายยากมากนะครับประมาณ ห้าหก วันเนี่ยห้าวันยังไม่ถ่ายเลยผมบอกกินเถอะ Lacto Lacto กินนะครับเขาก็ไม่กินนะครับแต่เชื่อไหมครับเขาวันนั้นลองตัดสินใจเนี่ยเขาทานไปหนึ่งซองนะครับ Lacto นี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆซองเดียวครับเห็นผลเลยครับตั้งแต่นั้นมาเปิดใจนะครับเปิดใจแล้วก็ ตอนนี้เริ่มจะลุยธุรกิจแล้วครับเรียกว่า ต่างๆนะครับเมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตแล้วครับว่าไม่จะไม่ทำแล้วครับในธุรกิจเรื่องของเครือข่ายนะครับก็ใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวครับเพราะว่าอยากจะเที่ยวนะครับแล้วก็มาซื้อไร่อยู่ที่เชียงใหม่ครับอยู่ห้าสิบกว่าไร่นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตครับในการ โอกาสวันนี้ก็หนาวๆนะครับวันนี้ท่านไทยอยากจะมาดื่มกาแฟนะครับเมื่อวานนี้เพื่อนมาดื่มกาแฟนะครับที่ไร่นะครับมาดื่มกาแฟนะครับชวนเพื่อนมาเสร็จปุ๊บปิดกาแฟไปนะครับทำธุรกิจอีกเหมือนกันโอ้ทำไมมันง่ายอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเพราะตอนนั้นเมื่อก่อนนี้คือไม่ได้เปิดที่ที่ไร่นะครับก็คือจะไม่ให้ใครเข้ามาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้นะครับโทรหาเพื่อนมากินกาแฟกันมากินกาแฟกันนะครับ นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวครับต่างๆนะครับนี่ก็วันแรกเลยครับที่เจอผู้พันธนัทวันนั้นก่อนยังเข้าคอร์สนะครับยังไม่ได้เข้าคอร์สนะครับ นะฮะวันนั้นไปเจอกันที่ ที่บ้านเลยครับไปรับชุด ProStar ที่จะเป็นซองซองสีเงินเงินนะครับก็ไม่รู้แล้วครับแล้วก็ เข้ามานะครับในการ เมื่อก่อนนี้ก็คือได้เรื่องเรื่องของการอบรมนะครับการลุยไฟอะไรต่างๆนะครับเป็นโค้ชนะครับแล้วก็ ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ออกมาใหม่หรืออะไรก็ตามนะครับ คอลลาเจนเมื่อก่อนตอนแรกไม่เข้าใจครับคอลลาเจนก็ทานไม่เป็นบอกได้เลยว่าทานไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้จักด้วยนะฮะแล้วก็ทานไปพร้อมกับ ProStar พร้อมกับทุกอย่างเลยตอนหลังมานะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ผู้ที่ให้ความรู้นะครับให้ความรู้ใน ใน ในซูมนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มเนี่ยเข้าเถอะครับผมอยากให้เข้านะทุกคนใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอยากให้เรียนรู้นะครับในซูมเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้เยอะเลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมผมก็ลองนะแต่ว่า ไม่ยังไม่ได้ผลเพราะอะไรครับ ในการจะทานคอลลาเจนกับวิตซีเนี่ยต้องกินคู่กันเพราะว่าวิตซีเนี่ยเป็นตัวนำพาเข้าเซลล์นะครับแล้วก็ต้องกินตอนท้องว่างด้วยนะครับก็เลยเปลี่ยนครับได้ความรู้จากบอสบัชชี่แล้วก็ผู้ที่ให้ความรู้นะครับก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนวิธีการกินหน่อยนะครับได้ถูกหลักนะครับโดยการที่เราดีท็อกด้วย Lacto เสร็จปุ๊บสามวันเสร็จปุ๊บมา กินนะครับต่างๆตัวนี้ก็ทำให้เกิด ทุกอย่างเกิดขึ้นครับเกิดความประทับใจนะครับในสินค้านะฮะต่างๆนะครับเนี่ยแหละฮะก็คือต้องขอบคุณเลยครับตอนนั้นเมื่อก่อนนี้เนี่ยนี่ทานยาอย่างนี้จริงทานสารนี่ไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ยานะครับนี่สารอาหารครับที่เราเมื่อก่อนที่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนร่างนะครับในการที่ทำ ในค่ายเดิมนะฮะแต่เมื่อก่อนนี้ ทำใต้ดินครับบอกตรงๆนะครับทำใต้ดินนะครับบางทีเรายังไม่เปิดตัวไม่อะไรแต่เชื่อไหมครับทุกวันนี้เนี่ยทำบนดินง่ายกว่าครับ ไม่รู้นะตื่นเต้นแล้วครับตื่นเต้นเลยครับว่าพอเราเปิดตัวเองเนี่ยนะครับว่าเราทำธุรกิจนะครับแล้วก็ทำ StarRichy เนี่ยนะครับบอกเลยครับว่าเข้ามาถูกจุดจริงๆนะฮะก็คือทำโดยที่ ถาม upline ครับทุกอย่างตอนนั้น upline ก็ไลน์มาตลอดครับทำยังไงอ่ะไม่รู้ละก็คือสร้างซ้ายสามขวาสามนะครับ อ่านะครับซ้ายซ้ายสามขวาสามก็ทำตามนะฮะ แผนยังไม่รู้เรื่องเลยครับแผนต่างๆนี่ยังไม่รู้แต่รู้ว่าโอเค upline เขาบอกอย่างนี้เราก็ทำตามนะครับไม่มีเงื่อนไขครับทำตามอย่างเดียวครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนั้นนะครับที่มีการประชุมนะครับเรื่องของการที่ที่เชียงใหม่นะครับบอสลกัสกับผมเนี่ย บอกตรงๆว่าไม่รู้จักกันเลยนะครับไม่รู้จักไม่รู้จักรู้แต่ว่าบอสกัสคือประธานเท่านั้นเองนะครับประธานบริษัทแต่วันนั้นเนี่ยครับได้ความประทับใจนะฮะของประธานของแนวคิดหรือการที่เราเข้าไปเนี่ยเราเกิดความประทับใจที่เข้ามาใน StarRichy เนี่ยคือจาก เอฟ ซี ก่อนในตัวบุคคลก่อนนะครับแต่เรื่องสินค้าอะไรต่างๆยังไม่รู้แผนยังไม่รู้นะครับแล้วก็มาเจอท่านประธานอีก บอสกัสนะครับที่ ปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นประธานนะครับเป็นประธานบริษัทเนี่ยถ้าเวลาเจอใครก็จะบอกโอเคนะมาช่วยกันนะทำให้บริษัทเติบโตนะนู่นนี่นั่นนะครับในความคิดเรานะครับก็คือประธานแต่ ไม่ใช่เลยนะครับ มันเปลี่ยนความคิดไปเลยครับบอสกัสนะครับเข้ามาเจอผมผมจับมือทักทายเสร็จปุ๊บนะครับโปวีเรามาช่วยกันคนที่ยัง มีไขมันยังเป็นอะไรที่ยังเป็นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยยังเป็น เรื่องของไขมันเยอะแยะมากมายเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยเรามาช่วยกันมาช่วยเหลือผู้คนกันเท่านั้นแหละครับมันทำให้ผมเนี่ยโอ้โหประทับใจในความรู้สึกของบอสกัสเลยครับวันนั้นนี่คือ ลดไปแล้วนะครับสิบสี่โลนะครับตอนนั้นก่อนหน้านี้ที่ผมโชว์รูปเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้คือ ได้เข้าไปคอร์สไปสิบสี่วันและที่สำคัญคืออะไรครับเข้าสิบสี่วันเนี่ยนะครับคือ ลดลงไปแล้วหกโลแล้วก็แตกคอร์สครับ อ่าเพราะช่วงใกล้ปีใหม่ลูกมานะครับบางทีเพื่อนมาเอาละกินไวน์บ้างกิน ไวน์นะครับดื่มกันอย่างเงี้ยคือแตกคอร์สผมบอกไปเลยครับว่าถ้าคนที่ตั้งใจจะทำเปลี่ยนหุ่นหรือว่าตั้งใจสร้างโชว์รูมนะครับอย่าแตกคอร์สเลยครับอย่าเหมือนจะเสียเวลาครับอย่างตอนนี้ผมเสียดายเวลาที่แตกคอร์สไปสิบสี่ที่สิบสี่วันที่ผ่านมาครับก่อนหน้านั้นก็คือได้มีโอกาสได้เข้าแคมป์ครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าใครนะครับคนใหม่แนะนำเลยครับต้องเข้าแคมป์ครับ แคมป์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนที่อื่นบอกได้เลยครับไม่เหมือนที่อื่นผมผ่าน การเข้าแคมป์อะไรตรงนี้มาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วที่สำคัญคือเนี่ยให้ทั้งแนวคิดที่สำคัญประธานให้เรื่องของเรื่อง เอ็น แอล พี เรื่องต่างๆเนี่ยโอ้โหเราเราเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้มานะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราได้พลังนะครับแนะนำนะครับใครและที่สำคัญจำกัดแค่หนึ่งร้อยท่านเท่านั้นนะครับรีบจองนะครับผมบอกเลยเลยว่ายังไงเนี่ยจะได้พลังและได้แนวคิดได้การทำงานอะไรเยอะแยะมากมายครับมากกว่าแล้วก็คุ้มค่าจริงๆนะครับอันนี้คือแคมป์แรกที่เข้านะครับเห็นไหมในกลุ่มแรกเข้าไปเนี่ยได้ได้พลังกันเยอะมากครับนะและที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าสองท่านเนี่ย นะครับโอกาสมันมาแล้วนะครับ บางทีมีคนที่ให้ความรู้เราเนี่ยระดับปรมาจารย์นะครับทั้งสองท่านเนี่ยคิดดูครับ มาให้ความรู้เราฟรีๆอ่ะ ให้เราทำเงินล้านอ่ะทำไงให้เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จตรงนี้ให้ได้เนี่ยเพียงแค่เราเอาตัวเราอ่ะเข้ามาในระบบให้ได้นะครับผมก็เชื่อว่าในทีมงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในทีมผู้บริหารทุกท่านเนี่ยเป็นกันเองนะครับเป็นกันเองเลยผมผมบอกตอนนี้เลยว่าผมประทับใจในการใช้ระบบนะครับของน้องรู้ใจอ่ะน้องรู้ใจผมคนใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถามน้องรู้ใจตลอดทำอะไรไม่ได้นะครับหมายถึงว่าสมัครไม่ได้หรือทำอะไรไม่เป็นนะครับถามปุ๊บตอบปั๊บทันทีได้ข้อมูลนะครับเพราะงั้นขอบคุณครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับนี่ครับเมื่อก่อนนี้คือก่อนหน้านี้ที่ด้านซ้ายนะครับที่ไปเจอผู้พันนะครับเรียกว่าโซมครับเพราะว่าอยู่ที่ที่ไร่นะจะโดน รดน้ำต้นไม้บ้างทำอะไรต่างๆนะครับแต่ดูนะครับว่าพอเรากินถูกหลักนะครับใช้คอลลาเจนกับวิตซีเนี่ย กินตอนท้องว่างเห็นไหมครับเปลี่ยนไหมครับก็คือชัดมากครับเพราะว่า ถ้าเรากินถูกหลักนะครับอย่างที่บอกฮะลำไส้เล็กเราเนี่ยสองคืบเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันดูดในระบบจริงๆเนี่ยร่างกายมันทำงานเป็นระบบอยู่แล้วมันทำงานเป็นระบบของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ถ้ามันร่างกายหรือลำไส้เราเนี่ยดูดซึมได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เหลือถ้าไปถึงลำไส้ใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือทิ้งหมดเลยนะครับบางคนไปซื้อโสมเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับกินเข้าไปแต่ร่างกายลำไส้เราดูดซึมไม่ได้นะครับที่เหลือคือทิ้งหมดแต่พอเราเข้าใจนะครับโอ้โหถ้าเราดีท็อกด้วย Lacto สักสามวันนะครับพอดีท็อกเสร็จปุ๊บตอนนี้ลำไส้เราสะอาดครับทานอะไรเข้าไปเนี่ยมันดูดซึมได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากให้ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับดูนะครับจากด้านซ้ายวันนี้ภาพนี้จริงยังไม่กล้าเปิดเผยเลยนะครับส่งให้ เอฟ ซี ดูคนแรกเลยครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเปิดเผยนะครับอย่าเพิ่งนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ครับมันตื่นเต้นนะว่าในความรู้สึกว่านี่คือแค่สิบสี่วันนะครับเราใช้
อืม
ด้วยการอยู่เป็นระบบบางทีบางครั้งเนี่ยครับเราเป็นผู้ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการเนี่ยบางทีประเภทประเภทอะไรรู้ไหมครับรู้มาก อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารู้นะเราเรากินยังไงแต่จริงๆนะครับเชื่อนะครับอย่าแตกคอร์สอยู่ในคอร์สแล้วจะลดเป็นระบบนะครับได้เร็วมากนี่คือสิบสี่วันเอ่อสิบห้าวันนะครับที่เราเข้าคอร์สแล้วลดลงนะครับเนี่ยครับเห็นภาพชัดนะครับ ชัดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะอย่างนี้เลยนี่ผมออกมาอย่างเงี้ยพุงปิ้นโชคดีครับโชคดีที่เหมือนกับ ฟ้าลิขิตมาให้มาให้มาอ้วนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะอะไรครับได้มาทำ StarRichy แบบเป็นตำนานอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> นะครับก็ จะจากกี่ร้อยกี่พันคนนะครับถ้าบอกว่า เราทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราตัวเราเนี่ยเชื่อว่าเราทำได้นะครับยังไงก็ทำได้ครับยังไงลดครับลดเพื่อสุขภาพลดเพื่อตัวเองนะครับอย่างน้อยเราได้สุขภาพเปลี่ยนร่างกายนะครับลดอายุเซลล์มาให้ได้นะฮะส่วนรายได้จริงๆเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า ตอนแรกเนี่ย เอฟ ซี ก็ส่งมาครับโอ้ได้เป็นแสนคนนั้นได้เป็นหมื่นได้เป็นจริงๆเนี่ย พูดกับตัวเองเลยครับว่า เรายังไม่ได้เชื่อนะครับไม่เชื่อเราอยากจะลองกับตัวเองว่าถ้าทำอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านแล้วไม่ไปไหนเลยนะทำตาม เอฟ ซี เลยส่งลิงก์มั่งอะไรบ้างบางทีก็ส่งลิงก์ไปแบบตัดไม้ทำลายป่าเยอะแยะมากมายก็เรียนรู้นะครับ เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่กลับมาเนี่ยเดือนกว่าๆนะครับ เรามีเงินเข้ามา สามหมื่น กว่าบาท
อืมว้าว
นะครับ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยบางทีเราบอกว่าเฮ้ยเดือนกว่าๆถ้าเราทำธุรกิจถูกไหมครับ อย่างบางทีเนี่ย เอ่อ เราทำร้านทองเนี่ย บางทีเราขายเพชรชุดหนึ่งเนี่ยเราก็ได้แล้วนะเงิน สามหมื่น แต่เรายังไม่ดีใจเท่ากับบางทีคนดื่มกาแฟหนึ่งซองอะนะครับมีคนดื่มกาแฟหนึ่งซองเราดีใจมากกว่าขายทองได้อะ รู้สึกไหมครับมีความรู้สึกไหม นะครับก็ก็อยากจะทำแค่นี้เองครับ
ใช่ใช่
ทำพื้นฐานนะครับทำตามพื้นฐานซ้ายสามขวาสามนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเป็น star ไปช่วยเหลือเขานะครับก็ทำพื้นฐานนี้ครับเข้าในซูมเนี่ยเราจะได้เราจะได้เทคนิคได้แนวคิดได้ความรู้ได้บางทีเราฟังไปตั้งนานนะครับบางทีมันเป็นประโยคนึงซึ่งเราเอามาสามารถมาใช้กับในเรื่องของธุรกิจตรงนี้ได้ครับ นะครับอย่าไปกลัวนะครับความฝันมันทำง่ายๆนะครับอย่าบอกว่าทำทุกอย่างมันยากไอ้นู่นก็ยากทำติดต่อคนยากอันนั้นยากเชื่อไหมครับถ้าเราความคิดหรือจิตใต้สำนึกเราคิดคำว่ายากนะครับมันจะ double ไปสองเท่าทันทีเลยมันจะยากยากยาก แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยติดต่อใครง่ายเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไรช่าง next นะครับอาหารเนี่ยมันอยู่ในบนโต๊ะเราเนี่ยเราก็เลือกกินนะครับอันไหนที่มันกินยากๆเราก็ไม่เอานะครับอะไรที่กินง่ายก็เลือกกินของง่ายๆก่อนดีไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจนะครับเวลาที่เราไปสปอนเซอร์ใครหรือไลน์ไปหาใครเขาไม่เอาไม่เอาก็ next ว่าคนใหม่ดีไหมครับเนี่ยครับทำง่ายๆผมก็คิดอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเชื่อครับว่าถ้ามีคนหนึ่งคนนะครับทำได้อย่าง เอฟ ซี ทำได้เนี่ยโอ้กี่เท่าไหร่ครับสี่ห้าแสนเข้าไปแล้วโอ้โหเงินล้านนี่แน่นอน ผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งผมก็ทำได้นะครับอย่างเมื่อก่อนที่บอกว่า คนอื่นเขาทำ สองวันเบรกเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่าผมทำได้หนึ่งวันผมทำได้ผมก็เชื่อนะครับเราต้องเชื่อตัวเรานะครับต้องเชื่อตัวเรานะครับเพราะงั้นบอกว่ามี มีเพียงเราคนเดียวครับที่สามารถจะทำอะไรก็ได้เพราะเราเป็นผู้กำหนดตัวเองทุกอย่างจริงไหมครับเพราะงั้นตัวเราต้องเชื่อตัวเราครับเพราะงั้นต้องเชื่อตัวเราให้มากเพราะฉะนั้นความฝันของเรานะครับคืออะไรครับ ทำให้มันเป็นจริง นะความฝันของผมก็มีนะครับเข้ามาใน StarRichy ก็จะสร้างธุรกิจหมื่นล้านใน StarRichy นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> สร้างธุรกิจหมื่นล้านใน StarRichy อ่าผมไม่เอาแล้วครับหนึ่งล้านสองล้านผมเอาหมื่นล้านครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยในแผนการตลาดที่วันนั้นที่บอสออกัสครับมาเปิดเอาพูดง่ายว่าพูดภาษาชาวบ้านเปิดกะโหลกอะเปิดความคิดเราอะ
หมื่นล้าน
ขนาดกาแฟหนึ่งซองอะยังได้ ถ้ามีคนกินต่อเนื่องเนี่ยนะครับได้เป็นโอ้โหเป็นล้านเลย แต่วันนี้เราทำตลาดบนตลาดลดน้ำหนักเรื่องของ ProStar เนี่ยคอร์สประมาณสี่ห้าประมาณประมาณ ห้าพันกว่าบาทแต่โอ้โหสามารถได้มหาศาลเลยนะครับมันก็เลยทำให้โอ้โห อันนี้เราเราเชื่อนะครับเราเชื่อว่าเราเราทำได้นะครับไม่มีอะไรครับอะไรก็ตามนะครับที่เราเชื่อ ด้วยความมั่นใจมันจะกลายเป็นความจริงของคุณคุณต้องเชื่อนะครับอย่าไปแค่คิดนะครับเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกแค่คิดอย่างเดียวนะครับทุกอย่าง cancel หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนเรื่องราวเหล่านี้มาครับเรียนสอนคนมานะครับจัดคอร์สการอบรมเรื่อง เอ็น แอล พี ต่างๆตรงนี้นะครับปลุกพลังสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากจะสอนเลยครับว่า ให้เราคิดหลอกตัวเองไปก่อนว่าเราทำได้แล้วทุกอย่างนะครับมันจะทำงานด้วยของเรื่องกฎ เอ็น แอล พี เนี่ยนะครับเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกเรามันจะเริ่มกระบวนการในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเชื่อก่อนว่าทุกอย่างง่ายหมดทำได้เขาทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะมีโค้ชเก่งแค่ไหนนะครับ ก็มีประโยชน์ครับถ้าเราไม่เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเราเองจริงไหมครับคนนู้นเก่งคนนี้เก่งแต่เราไม่เชื่อว่าเราทำไม่ได้โอ้โหเดินยากนะมันนี่นะทุกอย่างมันจะจมหมดเลยครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากเลยครับว่าในในในฐานะเป็นโค้ชนะครับผมจะเป็นสไตล์โค้ชนักกีฬาเพราะฉะนั้นผมอบรม สร้างโค้ชสร้างแชมป์โลกนะครับมาแล้วหกคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็ทุกอย่างทำได้จริงๆนะครับเด็กหกขวบสิบขวบเป็นแชมป์โลกได้ครับเพราะฉะนั้นความฝันคืออะไรทำให้เป็นจริงครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความฝันครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมมีไอเอ่อ iPad ของผมเนี่ยนะครับ หรือ Mac เนี่ยไปที่ไหนนะครับไปดื่มกาแฟจิบกาแฟเนี่ยนะครับ StarRichy นะครับไปดื่มกาแฟแล้วชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดิน แล้วมีเงินเข้าเป็นสิบสิบล้านเนี่ย คุณมองคิดเลยครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเปิดร้านไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยต้องเชื่อนะครับเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเนี่ยผมมองทุกวันนี้ก็มองภาพแล้วครับว่าผมจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ครับในการเนี่ยมองพระอาทิตย์ขึ้นตกดินแต่ก็จิบกาแฟไปนะครับ ทาน ProStar ไปนะครับทาน Lacto Feya เนี่ยทำงานเมื่อคืนก็ทำงานอย่างนี้ครับเนี่ยมีคนสมัครนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตในการอย่างนี้ครับต้องเชื่อนะครับเราทำได้นะครับใกล้จบแล้วครับเราคิดว่าเราเป็นแมวหรือเป็นเสือครับ อ่าเราเป็นแมวหรือเป็นเสือมันอยู่ที่ตัวเรา
เสือครับ
เสือเสือ
มองนะครับอ่าถ้าเรามองถ้าเรามองตัวเราเป็นเสือนะครับเราก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่บอกเราสู้หรือครับก็ฝากไว้ครับสำหรับคนใหม่ที่ท้อแท้หมดกำลังใจทำไม่ได้นะครับเดินหน้าต่อผมก็เจอกว่าจะถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมก็เจอปฏิเสธเยอะนะครับบางคนก็ไม่เอาโอ้นั่นนี่นั่นบอกไม่เป็นไรผมก็ next ครับว่ากันใหม่เพราะว่าผมไม่สนใจครับเวลาที่ผมเปิดร้านทองเนี่ย ผมไม่สนใจคนที่เดินผ่านหน้าร้านผม ผมสนใจคนที่เดินเข้ามาในร้านผมแล้วผมก็พูดคุยปิด นะครับในการขายไปเช่นเดียวกันในการทำธุรกิจก็เหมือนกันเราไม่สนใจคนปฏิเสธ นะครับเราทิ้งหมดเลยครับเราไม่เก็บความล้มเหลวเราเก็บทุกความสำเร็จวันละนิดวันละหน่อยอย่างที่เขาบอกว่า สร้าง จี หนึ่ง นะครับ กี่ร้อยรหัสผมไม่รู้แต่ผมบอกว่าผมจะสร้าง จี หนึ่ง เนี่ยด้านซ้ายห้าร้อยคน ด้านขวาห้าร้อยคนถามว่าทำได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับ
ได้ ได้ครับเพราะอะไรครับลองคิดดีๆนะถ้าคุณทำวันละมีคนสมัคร จี หนึ่ง วันละสองคนน่ะ เดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบ
เดือนหนึ่งหกสิบ
หกสิบคน
ใช่ไหมครับปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ ทำไมจะไม่ถึงครับเดี๋ยวมันก็ถึงนะขอให้เราเชื่อเชื่อตัวเราแล้วก็เดินทำตาม
เจ็ดร้อยกว่าคน
upline นะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปลองผิดลองถูกครับแล้วก็เข้ามาในผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วคุณภาพผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนสามารถสร้างตำนานเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ทุกคนครับโชคดีครับสวัสดีครับ